สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
มายาบันเทิง
วันนี้วันจันทร์อยู่กับแจ๊กกะลีนค่ะ
กับพี่ภูกับผู้ชมนะฮะ
สดใสร่าเริงคุณผู้ชมข่าวแรกค่ะพี่เต๋าไปดูเชอเอม
ทำไมคะน้องเชอเอมเกิดอะไรขึ้นคะ
ยืนยันไม่คิดฟ้องร้องคนด่าคุณผู้ชมเรื่องเชอเอมเป็นไงนะคะพี่เต๋า
นี่เลยนะน้องเชอเอมนะอดีตผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand นะสมัย
ค่ะ
พี่เต๋าไปเป็นกรรมการด้วยปีนั้นนะฮะปีนี้ล่าสุดเนี่ยแหละฮะ
โอ้ ค่ะ
รับชินกับการที่มีคนด่าบนโลกโซเชียลแบบรายวันเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าไปม็อบไปอะไรอย่างนี้ไง
อุ๊ย ปวดหัว อ๋อใช่ใช่เออ
นะฮะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ
จะว่าชินก็ชินนะคะ มันจะมีบางอันที่เห็นแล้วเราต้องคัดเก็บไว้เป็นพิเศษเพราะมันโดนใจมาก คือเอมอาจจะ เราก็กึ่งกึ่งจะว้าวนะที่บางทีเราเห็นความคิดของเขา คือมันจะเป็นตรรกะแบบที่เราไม่สามารถเข้าใจได้ค่ะหนึ่งก็คือเอมจะไม่ดูคนที่เกลียดไม่สนใจไม่ติดตามโซเชียลไม่อยากรู้เขาทำผิดอะไรเราไปจับผิดเขา ยกเว้นมันจะเป็นข่าวเช่นรัฐมนตรีนายกหรืออะไรเงี้ยซึ่งเป็นบุคคลสาธารณะอยู่แล้วนะคะอันนี้เราจะมีสิทธิ์ติชมตำแหน่งโดยชอบธรรมเนาะ แต่ที่เอมเจอมันจะเป็นเรื่องเช่นแบบ เออ โอ้พูดไม่ได้เนอะไม่คำหยาบ <laughs> คือมันจะเรื่องแบบหน้าตารูปร่างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่น เวลาที่พูดเรื่องโสเภณีก็จะมีคนบอกว่า สมน้ำหน้าขอให้ลูกเป็นโสเภณีอะไรเงี้ยเอ็มก็จะมีความรู้สึกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ personal ของเรา อย่างคือ ตรงนี้ก็เลยจะงงๆนิดนึงว่าถ้าไม่ชอบจะดูทำไมคือจริงๆก็ควรไปทำนะคะแต่จากงานที่มีอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าเขาโชคดีจริงๆจริงๆเอมไม่ค่อยอยากค่ะเพราะว่ามันเสียเวลาแล้วมันก็ไม่น่าจะได้เงินแถมยังแบบทำให้เราปวดประสาทเล่นๆน่ะ แต่บางเรื่องอะค่ะที่เราคิดว่ามันเป็นประเด็นจริงๆก็จะเก็บไว้เช่น เคยมีคนเข้ามาด่าตอนที่พูดถึงเรื่องคุณบิลลี่ที่เป็นนักกิจกรรมซึ่งคนนี้ถูกอุ้มหายแล้วตอนนั้นเราโกรธมากเพราะเรามีความรู้สึกว่าคุณจะด่าเรื่องนางงามยังไงก็ได้อะแต่นี่คือคนตายทั้งคนนะ ก็แคปเก็บไว้ หรือว่าคนที่ อาจจะมีคอมเมนต์หนึ่งที่ด่าเป็นเรื่องของเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยแหละค่ะหนักมากคือเป็นอุดมการณ์ทางการเมืองนะแต่คำทั้งหมดที่ด่าเป็นคำเหยียดเพศเราก็แคปเก็บไว้ แล้วก็จะมีเรื่องประเด็นเรื่องไปตายต่างประเทศอันนี้ก็แคปเก็บไว้แต่อันนี้คงอาจจะไม่ได้ทำอะไรค่ะเพราะว่าก็ชี้แจงไปแล้ว เพราะว่าเรารู้สึกว่า my grave my choice อะ ถ้าเราเลือกเองเราตายที่ไหนก็ได้แต่บางคนมันไม่ได้เลือกไง มันก็มีเสียสุขภาพจิตมั้งค่ะบางทีก็อาจจะอยากด่ากลับแต่พอยก็คือ เราไม่อยากให้ใครสักคนมาตีเราอะ มันไม่ใช่ว่าไปตีเขากลับแล้วตีกันนึกออกปะคะยกเว้นว่าคุณจะฆ่าเขาเลยอันนั้นก็คือเรื่องนึงเขาคงลุกขึ้นมาตีคุณไม่ได้แล้วทางที่ดีก็คือล็อกเขาไว้นอกบ้านค่ะไม่ต้องให้เขาเข้ามา ช่วงที่ว่างๆอะค่ะเราก็อาจจะไปตีบ้างบางทีก็กวนประสาทนั่นแหละส่วนหนึ่งที่อาจจะไปทำ แต่พอเรายุ่งจริงๆแล้วอะค่ะเราเลยมีความรู้สึกว่าทุกวินาทีที่เราเสียไปกับหัวเสียการอะไรพวกเนี้ย มันสามารถแปลงเป็นข้อมูลที่แบบช่วยชีวิตชาวกะเหรี่ยงได้ หรือว่ามันแปลเป็นความสุขของเราได้เราก็ไม่ควรจะเสียไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ายิ่งทำเรายิ่งรู้สึกว่า เราเป็นเด็กอ่อนมากอะในวงการเนี้ยเรามันมีอีกเยอะที่เราไม่รู้แล้วเรากลัวว่าเราจะรู้ไม่ทัน งานในวงการบันเทิงอะค่ะหลายคนที่เข้าไปอะแล้ว ต้องอยู่ในกระแสสังคมเพื่อให้คนชื่นชอบไม่ว่าจะเป็นการเล่น IG การเล่น TikTok ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ใช่การงานโดยตรงแต่มันเป็นการสร้างฐานเสียง เอว่าการจะเป็นดารามันไม่ใช่แค่ไปทำงานแล้วกลับบ้านนะคะมันไม่เหมือนไปเล่น MV แล้วก็กลับบ้านมันคือคุณต้องเมนเทนฐานเสียงให้คนรู้จักคุณจำคุณได้ตลอดเวลาซึ่งอันเนี้ยไม่เกิดขึ้นแน่นอนแบบไม่มีทางเกิดขึ้นกับเอม ต่อให้มีคนจ้างไปเล่นหนังอะค่ะเล่นเสร็จโปรโมทเสร็จอะก็คือไม่เล่น IG แล้วนะก็เป็นได้ก็อาจจะแบบไม่ใส่ใจแล้วไม่อัพเรื่อง นู่นเรื่องนั่นเรื่องนี่แล้ว คือมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของเราเฉยๆอะค่ะที่จริงตั้งแต่เมื่อก่อนอะเอ็มก็ยังมีกำแพงกั้นอยู่มันไม่ใช่เราไม่เปิดเผยหรือเปิดเผยนะแต่เราคิดว่าอันนี้เราเชื่ออะไรนะเป็นอุดมการณ์ของเรา ว่าต่อให้เป็นบุคคลสาธารณะต้องได้รับการเคารพสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งโดนด่าเยอะเหมือนกันเมื่อก่อนเรื่องนี้ แต่เรามีความรู้สึกว่าไม่ได้อะนี่เป็นแนวความคิดที่เราจะโปรโมทเราจะยึดถือ
ก็ดูต่อไปเนาะมันมีหลากหลายเรื่องราวเนาะ
นะฮะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมมากันต่อเลยวินนี่นะฮะเผยการทำงานนะคะ
อ่ะ อุ้ย นี่เขาเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร
ฟ้าหินดินทราย
ไม่ใช่ดินเหวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะดินทรายค่ะทำงานก่อสร้าง
ค่ะ เมา เป็นละครแบบว่าท้องถิ่นท้องบ้านนะคะซึ่งเขารับบทฟ้าใสนะคะบอกว่าทำเต็มที่แล้วจริงๆค่ะ
<laughs> เหรอ ฮะ
จริงๆแล้วนะคะก็มีฉากประทับใจคือฉากที่ได้คุยกับคุณพ่อ
ค่ะ
คือในเรื่องนี้เขาไม่ใช่คุณพ่อด้วยนะคะเอาเป็นว่าเราไปดูน้องวินนี่แล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์จากละครยอดฮิตทางช่อง7ตอนนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ทางผู้ใหญ่ได้ให้โอกาส และกับละครเรื่องฟ้าหินดินทราย ถือว่าเป็นเรื่องแรกที่มารับบทเต็มตัวกับบทบาทฟ้าใส ในตอนแรกที่หนูรู้ว่าจะต้องรับบทเป็นฟ้าใส ก็บอกกับตัวเองว่าโอเค เราจะต้องทำให้เต็มที่ ตั้งใจทำให้ดีที่สุด ทำการบ้านให้มากที่สุดเท่าที่หนูจะทำได้ เพื่อที่จะให้ผลงานออกมาดีค่ะ ถามว่ายากไหม ต้องบอกเลยค่ะว่ายาก เพราะด้วยความใหม่ของหนู บวกกับการที่เราจะต้องไปร่วมงานประกบกับนักแสดงทุกท่าน ที่ทั้งเก่งและมีความสามารถเนี่ย ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่เรื่องที่ง่ายแล้ว บวกกับตัวบทบาทฟ้าใสที่เป็นคนเจ้าอารมณ์ หนูก็ต้องทำการบ้านกับบทเยอะเลยค่ะ คือจริงๆในเรื่องนี้ฉากหินสำหรับหนูก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่มันมีฉากหนึ่งที่หนูจำได้เลย คือในตอนแรกเรื่องต้นเรื่องที่เราจัดฉากกับพี่ชายเรา ไปแกล้งนายดิน เพื่อที่จะทำร้ายเขา หนูจำได้ว่ามันมีกายภาพหนึ่งคือการเป็นหอบหืดที่หนูจะต้องแสดงออกมา มันคือการแกล้งในแกล้ง แล้วหนูจำได้ว่ามันคืองานหินมากเลย ที่จะต้องแสดงกายภาพที่ไม่ปกติออกมาค่ะ หนึ่งในฉากที่หนูประทับใจมากที่สุดเลย คือฉากที่เราถามคุณพ่อว่า พ่อดินเป็นใคร ทำไมพ่อถึงต้องปกป้องเขามากกว่าลูกสาวของตัวเองหรอ พ่อเห็นคนอื่นดีกว่าครอบครัวเราได้ยังไง หนูจำได้ว่าฉากนั้นร้องไห้ ถึงขั้นอินจนเกือบไม่หลุดออกจากอารมณ์นั้นเลยค่ะ ละครเรื่องนี้มีเนื้อหาที่สะท้อนสังคมหลายเรื่องมากค่ะ เชื่อว่าคนที่ได้ดูจะได้เห็นผ่านตัวละคร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัว เรื่องเพื่อน เรื่องหน้าที่การงานหรือการใช้ชีวิต และสิ่งพวกนี้ที่เราได้เห็นในละครน่ะ จะนำพาให้เรามีแง่คิดในการใช้ชีวิตดำรงชีวิตในทางที่ดีขึ้นแล้วก็ถูกต้องค่ะ ในตอนนี้หนูก็หันมาโฟกัสเรื่องงานมากเลยค่ะ หนูตั้งใจเอาไว้ว่าจะทำให้เต็มที่กับโอกาสทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ได้ยื่นให้ และสำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงของหนู ตอนนี้ยังเป็นแค่จุดเริ่มต้น เรายังไม่ไปถึงครึ่งทางเลย หนูยังมีอะไรที่ต้องเรียนรู้อีกมากมายในสิ่งที่หนูตั้งใจเอาไว้ และหนูเชื่อมั่นว่าอนาคตจะมีผลงานอีกมากขึ้นเยอะเลยค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ติดตามค่ะ ฝากละครฟ้าหินดินทรายด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็มาไกลกว่าครึ่งทางแล้ว ปัญหาทุกอย่างกำลังเข้มข้นมากๆ ฝากทุกๆตัวละครไว้ด้วยค่ะ เรามารอดูกันว่าตอนจบปัญหาทุกอย่างจะจบลงยังไง เชื่อว่าทุกคนจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าสนุกมากค่ะ แล้วก็ขอฝากผลงานในอนาคตด้วยนะคะ จะมีมาให้ชื่นชมอยู่ตลอดเลยค่ะ เร็วๆนี้จะมีผลงานใหม่ด้วย ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
เฮ้เห็นไหมละครเรื่องนี้เรตติ้งดีอยู่นะพี่ละครเย็น
เออ ถูกต้องนะครับมาที่มายาสเปเชียลคุณผู้ชมนะฮะเรามีสกู๊ปดีๆนะคุณผู้ชมนะฮะเมื่อบอกก้อยตูน
ค่ะ อืม ค่ะ
บริจาคเงินให้กับโรงพยาบาลนะฮะก้อยรัชวินและก็ตูนอธิวราคงมาลัยนะฮะเผยอยากจะร่วมส่งกำลังใจนะผ่านโครงการฮะเตียงต่อชีวิต
อ่า อืม โอ
ของโรงพยาบาลวชิระพยาบาลคุณผู้ชมนะฮะแจ็คบริจาคบ้างหรือยัง
้ ค่ะ อืม ก็บริจาคบ้านนะคะในวันแบบวันพระอะไรเงี้ย
ไม่คือบริจาคคือหมายความว่าบริจาคร่างกายให้โรงพยาบาล
สอ ได้ไหมอะซิลิโคนเต็มไปหมดเลยอะอ๋อ
ได้ เธอต้องไปโรงพยาบาลที่มีเตียงสนาม
ทำไมคะ
ไปแล้วเป็นดาว
ดาวแล้วก็คือติดมาเลย
เราติดอยู่แล้วเราก็เข้าไปเราจะเป็นดาวไง
หนูไม่ได้ติดโควิดหนูติดอย่างอื่นอะ
ติดอะไรคะ
ติดเหมือนพี่เต๋าอะค่ะ
เอด
ว้าย เอาไม่มีนะคะเอาเป็นว่าเราไปฟังเรื่องราวดีๆของคุณก้อยคุณตูนด้วยค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหมอนะครับ คุณพยาบาล และก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านนะครับ ที่โรงพยาบาลวชิระนะครับ
ใช่ค่ะก็วันนี้เราสองคนก็อยากจะมาส่งกำลังใจนะคะ แล้วก็เรียกว่าอยากจะร่วมสนับสนุนนะคะใน
โครงการเตียงต่อชีวิตนะครับ
โครงการเตียงต่อชีวิตค่ะ
ที่จะช่วยกัน ที่พี่ๆช่วย กันสร้างหอแรงดันลบ
อือฮึ
หอผู้ป่วยแรงดันลบนะครับ ที่จะช่วย ผู้ป่วยโควิดที่ต้องการห้อง ICU นะครับก็
ค่ะ
เราสองคนขอเป็น ส่วนเล็กๆในการทำ สิ่งนี้ให้ไม่มากก็น้อยให้ เป็นความจริงนะครับ แล้วก็
ค่ะ
สามารถที่จะช่วยเหลือให้งานของพี่ๆที่ หนักหน่วงอยู่แล้วเนี่ย ผ่อนหนักเป็นเบาได้ หรือว่ามีประสิทธิภาพในการดูแล คนป่วยมากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะก็ จริงๆแล้วเราก็อยากจะทั้งส่งกำลังใจแล้วก็ส่งความขอบคุณนะคะอยากขอบพระคุณคุณหมอและพยาบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกๆท่านเลยค่ะที่ปฏิบัติหน้าที่ แล้วก็เสี่ยงใช่ทั้งเสียสละแล้วก็
เสียสละ เสียสละ
เสี่ยงชีวิตของตัวเองด้วยนะคะ
ครับ
ในช่วงเวลานี้ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะอยากไปให้กำลังใจ
ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเอง
แต่ด้วยสถานการณ์ผมคิดว่าวิธีการนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ ตอน เราก็เลยอยากจะมอบของขวัญ
เล็กๆน้อยๆจากเรานะคะเป็นเสื้อยืดค่ะซึ่งเป็น
ไปให้ <laughs> น้อยให้ ครับ
เรียกว่าเป็นเสื้อยืดที่เราทำเป็นที่ระลึกในงานแต่งงานของเรานะคะก็เป็นหน้าเราสองคนเอง
ก็หวังว่า
<laughs> ให้
เอาไปใส่เล่นๆ
ใช่ค่ะให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ลองเอาไปใส่เล่นดูนะคะเผื่อแบบว่าอาจจะทำให้มีรอยยิ้มขึ้นมาบ้างนะคะ
หรือไม่ก็เครียดกว่าเดิม
อุ๊ย <laughs> ค่ะยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับผมสู้ๆครับ
สู้ๆค่ะ
จริงๆนะคะเพิ่งผ่านวันเกิดของพี่ตูนไปครบรอบ 42 ปี
โอ้รุ่นน้องเราอีกเนาะ
<laughs> ค่ะนะคะซึ่งพี่ตูนเนี่ยค่ะก็เพิ่งได้ลูกชายไปนะคะถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็ใครจะบริจาคนะคะก็บริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะชื่อบัญชีคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนั่นเองนะคะเลขที่บัญชี
ค่ะ อ่ะ เออ
012-031-909802 นั่นเองนะคะ
อ่ะคุณผู้ชมนะย้ำอีกรอบเนี่ยไม่เหมือนเธออ่านซ้ำๆไปอ่ะ
012-031-9802 ค่ะนะคะธนาคารกรุงไทยค่ะ
ธนาคารอะไรคะ ธนาคารกรุงไทยอย่าโอนไปธนาคารกรุงเทพนะคะไม่เจอกันนะคะ
ใช่นะคะ
อ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะเดี๋ยว
อุ้ยยังอยู่ต่อพี่เต๋า
อยู่ดอกได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าแจ๊กกะลีนยังอยู่ต่อแต่พี่เต๋าขอไปก่อนนะคะเราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีครับ
กราบสวัสดีค่ะ